สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเป็นงานมีดครัวนะคะ เป็นงานมีดครัวเหล็กตะไบตีร้อนนะคะ ชุดนี้ก็มาด้วยกันทั้งหมดสองเล่มนะคะ พี่พี่จ๋าวันนี้มาน้อยนะคะ ต้องขออภัยด้วย ก็นี่ เป็นงานมีดครัวนะคะ เป็นงานคมกลางนะคะ พี่พี่จ๋าสามารถคนถนัดซ้ายหรือถนัดขวาก็สามารถใช้ได้นะคะ ก็สเปคของน้องนะคะ อยู่ที่กว้างหนึ่งนิ้วสองหุนนะคะ ยาวอยู่ที่สิบนิ้วสันหนาห้ามิลนะคะ ส่วนตั้งแต่ปลอกคอถึงด้ามจะอยู่ที่หกนิ้วสองหุนนะคะ พี่ๆจ๋าราคาของน้องนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะจัดส่งฟรีสำหรับพร้อมโอนนะคะ ปลายทางจะเป็น หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ บวกหนึ่งร้อยนะคะ ความยาวรวมอยู่ที่สิบหกนิ้วนะคะ พี่ๆจ๋าปลอกคอจะเป็นงานไม้ขี้เหล็กป่าร้อยปีนะคะ ส่วนด้ามจะเป็นงาน ถ้าไม่หนูไม่แน่ใจว่าเป็นไม้พยุงหรือเปล่า แต่สีและลายค่อนข้างสวยและชัดมากๆเลยนะคะ พี่ๆจ๋า อัดด้ามด้วย อีพ็อกซี่ นะคะ แน่นทนทานไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เล่มแรกนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่สอง เล่มที่สองนะคะความกว้างก็อยู่ที่หนึ่งนิ้วสองหุนนะคะ ยาวอยู่ที่สิบนิ้วหนึ่งหุนนะคะ สันหนาอยู่ที่ห้ามิลนะคะ ส่วนความยาวของด้ามก็อยู่ที่หกนิ้วสองหุนนะคะ ตัวนี้เป็นงานตะไบตีร้อนนะคะ พี่ๆสาราคาเดียวกันนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ความยาวรวมสิบหกนิ้วสองหุนนะคะ ก็ปลอกคอไม้ขี้เหล็กป่านะคะ ส่วนด้ามก็เหมือนกันเลยนะคะ จัดให้พี่ๆเซตนี้ทั้งหมดสองชิ้นนะคะสองเล่มด้วยกันนะคะพี่ๆจ๋าใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ นี่เทสคมก่อนเลยนะคะคมจัดๆเลยนะคะพี่จ๋างานครัวนะคะ น้องแนะนำเหล็กตะไบเลยนะคะ เพราะว่าน้องค่อนข้างคมมากๆนะคะ คมน้องค่อนข้างจัดเลยนะคะพี่ๆจ๋าใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หก สอง ห้า นะคะ แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะพี่ๆจ๋าส่วนงานมีดเล็กเหล็ก เค สามห้าสาม ที่พี่ๆถามหากันตอนนี้นะคะ น้องตัดทำเพิ่มให้แล้วพี่ๆท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาจับจองกันก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าทำมาไม่ไม่ไม่ทำเพิ่มมาไม่เยอะนะคะพี่ๆก็วันนี้นะคะน้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆจ๋าสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook อาจารย์ปู่ แล้วก็ YouTube ช่องมีดชอดิเลกแพร่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ